อวยน้องลิซ่าแบบเต็มๆจัดเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดถึงน้องนะคะ ในส่วนของแฟชั่นนะสไตล์การแต่งตัวของน้องลิซ่าเนี่ยก็จะแบบมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะ ทุกคนนะคะแม้กระทั่งในไทยเองต่างประเทศเองยกย่องให้น้องนะคะ เป็นไอคอนเป็นแบบเป็น iconic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เพื่อนๆเห็นใส่เยอะที่สุดนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Selesit นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่นะคะ ดังมากๆในต่างประเทศนะคะ ประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์เอเชียนะคะ Selesit มีสาขาแบบหลายประเทศมากๆนะคะ เอาไปขายเหมือนนางทำหน้าที่ขายของ present ความเป็นไทยให้เราอะไปอยู่เกาหลีอย่างเงี้ย เออมันเลิศ
RAN WAY channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RAN WAY Channel Welcome to my way ค่ะ ตบมืออย่างยิ่งใหญ่นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP พิเศษนะคะ ที่รันทำมาเพื่อขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามนะคะ ช่อง RAN WAY Channel นะคะ ที่ครบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนั่นเองค่ะ เย้ ก็รันนะคะอยากจะขอกราบขอบคุณนะคะ คนที่ Subscribe ช่อง Runway นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็เป็นก้าวแรกนะคะ แล้วก็เป็นก้าวที่สำคัญนะคะ ที่รันจะได้ทำช่องนะคะ RAN WAY Channel นะคะ ที่เป็นช่องเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็อะไรที่รันทำได้นะคะ ก็จะมาทำให้เพื่อนๆฟังนะ เอ้ย ให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษที่รันทำมาเพื่อขอบคุณ thank you นะคะ จากใจของรันเองนะคะ ที่แบบว่าได้ทำคลิปเมื่อ 2 คลิปที่แล้ว แล้วก็ปรากฏการณ์แบบผลตอบรับดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะทำอันนี้นะคะ แล้วก็มีพิเศษนิดนึงคือแถมให้นะคะ คือเราจะพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับน้องลิซ่านิดนึงนะคะ ที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับวงการแฟชั่นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกเป็นการเล่าเรื่องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนั่นเองค่ะ อยากจะขอเตือนนะคะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นการอวยน้องลิซ่าแบบเต็มๆจัดเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดถึงน้องนะคะ ในส่วนของแฟชั่นนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นมากมายนักนะคะ เป็นแฟชั่นในไทยนั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อเท็จจริงอะไรนะคะ มีข้อมูลอะไรที่เราพูดผิดพูดถูกอะไรเนี่ย ก็สามารถมา discuss มาแชร์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เองค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ หัวใจรัวๆให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
RAN WAY channel
ก่อนที่เราจะไปพูดกันนะคะ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวงการแฟชั่นไทยกับน้องลิซ่านะคะ ว่าสร้างอิทธิพลอะไรบ้างนะคะเราอยากจะบอกว่ามันก็มีแบบข่าวออกมาอยู่แล้วนะคะ ว่าน้องลิซ่านะคะ ดังระดับโลกขนาดนะคะ ขอย้ำนะคะว่าระดับโลกไม่ใช่ระดับตำบลนะคะ my friend นะคะ คือตอนนี้ทุกคนก็เป็นประจักษ์แล้ว คือรันพูดทำคลิปตอนนี้มันก็แบบชัดเจนแล้วว่ามันมีทุกที่สื่อออกข่าวมาว่าน้องดังขนาดไหน มันก็ชัดเจนแล้วว่าน้องอ่ะแบบมี sense เรื่องแฟชั่นที่สูงมากนะคะ แล้วก็น้องเติบโตแบบเกี่ยวกับแฟชั่นอ่ะน้องแบบเป็นกราฟพุ่ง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 ขึ้นไปอะไรก็คือเราก็อาจจะเถียงไม่ได้เพราะว่าน้องนะคะได้เป็นแบบทั้ง global brand ambassador นะคะให้กับแบบทั้ง Celine นะคะทั้งแบบ Bulgari นะคะทั้งแบบเครื่องสำอางมาอีกนะคะ แล้วก็แบรนด์อีกต่ ต่างๆอีกมากมายที่แบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาพูดถึงแฟชั่นในไทยแล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงแฟชั่นในไทยเนี่ย ก็คืออยากจะบอกว่าสไตล์การแต่งตัวของน้องลิซ่าเนี่ยก็จะแบบมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะ ทุกคนนะคะแม้กระทั่งในไทยเองต่างประเทศเองยกย่องให้น้องนะคะ เป็นไอคอนเป็นแบบเป็น iconic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยในการแต่งตัวลิซ่านะคะแต่งเป็นคนที่แต่งตัวทะมัดทะแมงนะคะ คือแบบกระฉับกระเฉงเป็น look boy ก็ได้ look ผู้หญิงหวานก็ได้นะคะ แต่งหน้าแล้วก็แบบมีเสน่ห์อย่างน้อยน้องก็เคย มีรางวัลการันตีที่น่าสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแต่งอะไรก็ขึ้นอะขึ้นไปหมดเลยอะคือแบบเราอยู่ในวงการแฟชั่นมาเราเห็นน้องแบบแต่งตัวเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่เราจะเห็นน้องคือแต่งตัว หรือแม้กระทั่งตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นน้องออกมาในลุคอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นลุค airport นะคะ หรือลุคออกงานก็เองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราดูแล้วมีเสน่ห์อะเราเป็นกระเทยเรายังรู้สึกแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ and then นะคะวงการแฟชั่นไทยเนี่ยน้องนะคะถือว่าเป็นทูตวัฒนธรรมแฟชั่นอย่างดีมากๆนะคะ ให้กับวัฒนธรรมไทยนะคะ คือน้องอ่ะเป็นคนที่เรียกได้ว่า support แบรนด์ไทยอย่างที่แท้จริงค่ะ อย่างแท้ true นะคะ คืออย่างที่ทุกคนอาจจะได้เห็นว่าน้องนะคะมีการใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไทยนะคะ หรือแม้กระทั่งที่ว่าแบบวงแบ็คพิงนะคะในแบบ MV เก่าๆนะคะที่ผ่านมาน้องยังเอาแบรนด์ไทยอะค่ะเอาไปเสนอโปรดิวเซอร์นะคะยังเอาแบรนด์ไทยนะคะไปให้กับสามสาวได้ใส่กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแบรนด์เซเลสซิตนะคะแบรนด์ DIY by ปันดานะคะแบบแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เป็นเสื้อผ้าวินเทจที่แบบคนไทยทำเองอะไรเงี้ยก็เอาไปใส่ในแบบวงแบ็คพิงนี่แหละค่ะเขาเรียกว่า support นะคะ ไม่พอนะคะ ปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่าน้องลิซ่านะคะ support แบรนด์ไทยอย่างแท้ true นะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ MV เพลงลาลิสานั่นเองค่ะ ตบมือให้อีกครั้งนะคะตบมือช้าไปหรือเปล่า คือ MV เพลงนี้ชัดเจนว่าน้องอาจจะสื่อความเป็นไทยอย่างมากๆนะคะ ไม่ได้แค่ support แบบแฟชั่นนะคะ น้องยัง support บ้านเกิดด้วยบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องแฟชั่นเนี่ย ก็เป็นแบรนด์อัศวานะคะ ที่น้องได้ไม่มีการดีลอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใส่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการ custom made ให้กับน้องนะคะ ใส่ถ่ายทำ MV ลาลิสานะคะ ซึ่งก็คือชุดอะก็เป็น silhouette ชุดไทยคือแบบ เห็นไหมคือน้องก็เลือกคนไทยเลือกแบรนด์ไทยในการทำอย่างเงี้ยจะไม่ให้บอกว่าคนในวงการแฟชั่น support และก็รักน้องได้ไงนะคะ อันนี้เราจะพูดถึงให้ฟังที่ว่า คนในวงการแฟชั่นไทยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องแบบว่าชอบฟังเพลงเกาหลี ชอบดูซีรีส์เกาหลี หรือเป็นติ่งเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนนะคะที่ทำงานในวงการแฟชั่นไทยเนี่ย เขานะคะก็รักน้อง support น้องในทุกๆด้านนะคะ แต่ว่าเขาก็รักน้องเพราะว่าน้องเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็น้องก็คือเป็นคนที่สนับสนุนแฟชั่นไทยก็คือแบบช่วยกันช่วยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้แปลว่าฉันไม่ชอบเกาหลีแล้วฉันก็ไม่ชอบลิซ่าไม่ใช่ค่ะเพราะลิซ่าเป็นคนไทยนะคะ ฉะนั้น รันขอยืนยันอีกเสียงว่าวงการแฟชั่นไทยนะคะ ยังอยู่กับน้องได้อีกนานๆ
RAN WAY channel
อันนี้เราแถมให้อีกเรื่องกันนะคะว่าแบรนด์ไหนนะคะที่ลิซ่านำไปใส่เยอะที่สุดนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นใส่เยอะที่สุดนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Selesit นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่นะคะ ดังมากๆในต่างประเทศนะคะ ประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์เอเชียนะคะ Selesit มีสาขาแบบหลายประเทศมากๆนะคะลิซ่านะคะได้หยิบแบรนด์ Selesit นะคะ มาใส่บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ลิซ่าก็จะนำแบบชุดเดรสลายลูกไม้ลายดอกไม้มาใส่ แล้วก็มาแบบมา mix and match ในสไตล์ของลิซ่านั่นเองค่ะ ซึ่งแบบเห็นแล้วก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือน้องถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น้องใส่บ่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะกันค่ะ แล้วก็นอกจาก Selesit นะคะลิซ่าก็ยังชอบ ใส่ยี่ห้อแบรนด์ DIY by ปณิดานะคะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยนะคะเขาจะชอบนำเสื้อผ้ามา DIY ซึ่งก็จะตรงจริตกับน้องลิซ่าลิซ่าเป็นคนชอบใส่ชุดเสื้อวินเทจนะคะ แล้วก็เสื้อวงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบรนด์ DIY by ปณิดาลิซ่าก็ใส่บ่อยนะคะ ซึ่งเอารู้สึกว่าเพลงไอศครีมนะคะ ก็ยังเอาไปใส่นะคะ แล้วก็แบบเอาไปขาย เหมือนนางทำหน้าที่ขายของ present ความเป็นไทยให้เราอะไปอยู่เกาหลีอย่างเงี้ย เออ มันเลิศนะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เห็นบ่อยๆก็คือแบรนด์แลนมีนั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์สัญชาติไทยนะคะ ที่ชุดสวยนะ สวยมากๆเลยค่ะแลนมีก็คือตอนนี้รู้สึกแบรนด์มีก็จะมีแคมเปญออกมาเนี่ยนะคะ คือเป็นแบรนด์นะคะที่เซเลบริตี้ไทยนะคะ ดาราไทยใส่กันมากๆนะคะ ซึ่งแบรนด์ของเขามีความเท่นะคะ เก๋แล้วก็ชิคแล้วก็บางทีก็จะหวาน แล้วก็อาจจะมีโป๊แล้วก็บ๊อบบ๊อบแบมแบมเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมีครบรสซึ่งลิซ่าใส่แล้วสวยมากๆนะคะ แล้วก็เอาไปใส่บ่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ซึ่งเห็นว่าลิซ่าไม่ได้ใส่แค่แบรนด์นอกแบรนด์เดียวหรือแบบแบรนด์ Celine แบรนด์เดียวลิซ่ายังใส่แบรนด์ไทยด้วย คือแบบสุดยอดน่ารักนะคะรันรักแล้วทุกคนก็รักจริงๆในวงการแฟชั่นนะคะ แล้ว อีกอย่างนึงนะคะ ความฝันอย่างนึงที่เราอยากจะเห็นนะคะ ก็คืออยากจะเห็นนะคะแบรนด์ลิซ่านะคะ มา collab ร่วมกับแบรนด์ไทยอะไรสักอย่างหนึ่ง something อย่างเช่นแบบ Jasper X Lisa นะคะ หรือไม่ก็ Selesit X Lisa นะคะ หรือไม่ก็แบรนด์ไทยอะไรก็แล้วแต่ที่มา X Lisa ให้ Lisa ร่วมออกแบบอะไรเงี้ยซึ่งเรามั่นใจว่าโอ้โซเอาแน่นอนนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ คือทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่น้องลิซ่าหยิบอะไรขึ้นมาใส่นะคะ แบรนด์ไทยหรือทุกแบรนด์นั่นเองค่ะโซเอาหมดค่ะ เลิศฉะนั้นอนาคตเราอยากเห็นแบบลิซ่า X กับแบรนด์อะไรที่เป็นแบรนด์ไทยทำเสื้อผ้าร่วมกันนะคะเรามั่นใจว่าต้องเป็นอะไรที่เยี่ยมขายดีเป็นไวรัลแน่ๆก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีข้อเท็จจริงที่เรามาถกเถียงอะไรมากมายนะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์มากกว่าเกี่ยวกับวงการแฟชั่นนะคะ ในฐานะที่เราทำช่องแฟชั่นละกันค่ะ ก็ก่อนจะจากไปนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง RAN WAY channel นะคะ อาจจะไม่ใช่ช่องอะไรที่แบบมีสาระอะไรขนาดนั้นได้ความรู้มากขนาดนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวอะไรอัปเดตแล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ เรื่องแฟชั่นเรื่องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็คนที่กำลังจะกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ลาไปกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอุ๊ย ตัวนี้ที่ชาลอตนะคะ ชาลอตบ๊ายบาย
RAN WAY channel.